สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเซิร์ฟ beta จีนนะครับผมนะเกี่ยวกับตัวล็อกซี่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ล็อกซี่นะได้ทำการปรับเข้าใหม่นะครับอาจจะติด meta ก็ได้นะครับผมนะซึ่งมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะก็ผมไม่แน่ใจว่ามันดีขึ้นหรือว่าอะไรแต่เท่าที่ผมเห็นมันดีขึ้นนะเว้ยทุกคนนะผมว่ามันอาจจะติด meta ก็ได้นะฮะซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งมันปรับเข้ามานะก็คือ ulti ของอ่าเขาเรียกอะไรนะ ulti ของ
只要继续探险，
ล็อกซี่นะครับผมนะซึ่งปกติล็อกซี่มันจะจับแค่ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมนะครับแต่ว่ารอบนี้มันสามารถที่จะจับได้แบบ
就有机会遇到爸爸妈妈。
เอ่อหลายตัวนะครับบางคนงงเฮียพี่จับหลายตัวเลยเหรอคืออะไรนะฮะ เห็นไหมอันนี้คืออันนี้คือแบบว่าสังเกตนะตอนจับมันจะแบบเป็นอ่ารูปกลวยนะครับผมดูดิเห็นไหมมีรูปกลวยฮะคือใครที่อยู่ในระยะกลวยคือโดนหมดเลยนะซึ่งเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูนะครับผมนะผมจะเพิ่ม dummy มาฮะ โอ้ยแหละ โอเคผมจะเพิ่มมาแบบ นะฮะโอเคสมมติว่ามีคนแบบอยู่กองกันอย่างเงี้ยนะแล้วผมจับเห็นไหมไอ้เหี้ยมันจับรวบเลย ไอ้เหี้ยโคตรเอานะครับผมนะฮะคือผมไม่แน่ใจว่ามันจับแบบสูงสุดได้กี่ตัวนะแต่ว่าไอในกองนี้มีสี่ตัวแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองให้เทนแบบอยู่นิ่งดูแล้วก็เอา dummy มา โอเคฮะมาลองดูกันว่า มันจะจับได้หมดหรือเปล่าห้าตัว เฮ้ยจับได้แค่สี่ตัวเหรอ อุ้ยเหี้ยมันรวมร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน โอเคผมจะลองแบบ โอเค เฮ้ยที่มันจับรวบได้ห้าตัวเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยโคตรเอาอ่ะคือแบบว่าฝั่งตรงข้ามแบบมีหนาวบอกไว้ให้นะครับถ้าใครที่แบบว่า ยืนอยู่ติดกันนะแต่ว่ามันระยะการจับมันค่อนข้างสั้นมากนะคนดูดิ เฮ้ยแต่มันก็ พอกับล็อกซี่ปกติปะไม่แน่ใจเออมันไกลกว่าเดิมนะไม่ใช่ไกลกว่าเดิมมันสั้นกว่าเดิมนะปกติมันไกลขนาดนี้ดูดิ เออ เนี่ย ดูดิไม่ถึงแต่ถ้าเข้าใกล้
你把我的弓箭钱包对了，
โอ้ยังไม่ถึงอีกเหรอ เนี่ยมันต้องแบบระยะประชิดตัวเลยนะทุกคน ดูดิ แต่ว่ามันจับรวบได้นะครับผมนะใครที่มากันก็คือกันล็อกซี่ไม่ได้แล้วนะครับผมนะคือแบบมันโดนหมดเลย
只要继续探险，就有机会遇到爸爸妈妈。
ผมมองว่ามันก็ดีนะเอาจริงๆว่าแบบปกติล็อกซี่ปกติคือคนเล่นอ่ะคือแทบแบบจะไม่แบบระยะไกลแล้วก็จับอย่างนี้แล้วนะครับปกติเขาจะแบบ fix ใส่นะ fix ใส่แล้วก็จับนะครับผมนะคือมันก็ต้องแบบระยะประชิดอยู่ดีนะครับผมผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะถ้ามันแบบระยะประชิดอย่างนี้นะครับผมเนาะเออมันก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ย ใจเย็น อืม เนี่ย ทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะคือถ้าที่ผมคิดนะคือล็อกซี่ปกติคือเขาก็ fix ใส่อยู่แล้ว fix ใส่แล้วก็จับอยู่แล้วนะครับผมนะเออแต่ถ้าเป็น patch เก่าๆนี่คือแบบว่ามันจะมีคนมากันได้นะหรือไม่ก็เราจับผิดคนอะไรประมาณนี้นะครับมีคนมาบังให้อะไรอย่างนี้นะก็เราอาจจะแบบเสียตรงนั้นไปแล้วแต่ว่าช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจ แอดมินต้น TP เจ็ด เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะผมแนะนำร้าน 24 pay เลยนะครับเป็นร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะเราสามารถที่เข้าไปเติมตอนไหนก็ได้นะฮะเติมปุ๊บคูปองเข้าปั๊บเลยนะครับผมและทางร้านยังมีบริการเติมเกมราคาถูกอีกมากมายนะครับนะทั้งเกมบนมือถือและเกมบน พี ซี เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การปรับมาครั้งนี้นะครับนะมึงมากันเหรอเฮ้ยมึงโดนแน่เอาง่ายนะครับผมนะสมมติว่าเราจะจับ carry เงี้ยคือคงไม่มีใครกล้าแบบเข้ามากันนะครับผมนะฮะไม่มีใครกล้าเข้าแบบว่ามาแบบมาบังอะไรอย่างงี้เพราะว่าโดนหมดนะครับผมนะเออผมไม่แน่ใจว่ามันยังล้างได้อยู่หรือเปล่านะเออเดี๋ยวผมลองดูดิผมจะลองเอากิวก้อนมากันแล้วกันนะเดี๋ยวให้เอ่อ เทเอากิวก้อนมา ผมว่าน่าจะเหมือนเดิมนะเออล้างน่าจะล้างไม่ได้นะครับผมนะถ้าล้างได้ผมมองว่าแบบเก่าดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะโอเคไปดูกัน ว่ามันจะล้างได้ไหม ที่ไหนละ เฮ้ยไม่เดินนะเพื่อน ผมทำอะไรมันวะ ไม่ภาษาจีนไงอ่านไม่ออกอันนี้ปะ อ่านี่นี่นี่ผมอยากจะรู้ว่าว่ามันจะล้างได้อยู่หรือเปล่า
我们提前吃午饭吧。
ผมว่าถ้าถ้าล้างได้นี่แบบกากเลยเอาจริงปะ ulti เพื่อน เอ้ย ulti แล้วอ่าล้างไม่ได้นะครับผมนะเออล้างไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะถือว่า ดีเลยนะความความคิดผมนะคือแม่งดีดีจัดอะเอาง่ายๆโอเคนะก็การปรับใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับล็อกซี่นะฮะไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับผมนะก็แค่จับหมูแค่นั้นเองนะจับจับแบบห้าตัวรวดได้นะครับผมนะถ้ามีหกตัวข้างในจับหกตัวนะมันจับคลิปไม่ได้แล้วป่ะปกติจับคลิปได้ผมไม่แน่ใจฮะใครรู้คอมเมนต์ดี แม่งลืมเฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมเลนบนมันแตกไวจังวะป้อมกูเนี่ย อืม โอเคนะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนก่อนละกันนะครับผมคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่ามันจะติด meta หรือเปล่าฮะก็สามารถคอมเมนต์มานะครับผมเนาะ โอเค ทำปกคลิปก่อน โอเคบายผมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย